ขอสวัสดีทุกท่าน และเชิญรับฟังธรรมเรื่อง ประเภทวิถีชีวิตของคน หากกล่าวถึงวิถีชีวิตของคนนี้ ก็จะหมายเอาถึงหนทางดำเนินแห่งชีวิตของเราทุกคน ซึ่งมีการกระทำทางกิริยา วาจา ใจ พร้อมด้วยเจตนา เป็นสัญลักษณ์บอกให้รู้ว่า ถ้าการกระทำเป็นชั่วทุกระยะ ชีวิตก็จะมืดมัวทั้งมาและไป แต่หากการกระทำดีบ้าง ชั่วบ้างคละกันไป ชีวิตจะสว่างบ้าง มืดบ้าง ตามระยะของการกระทำ และหากว่ามีการกระทำดีตลอดแล้ว ชีวิตก็จะสว่างทั้งมาและไป วิถีชีวิตของคนเรา พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้สี่จำพวกคือ 1. คนมามืดไปมืด 2. คนมามืดได้ไปสว่าง 3. คนมาสว่างกลับไปมืด 4. คนมาสว่างกลับไปสว่าง คนจำพวกแรก คนมามืดไปมืด ชีวิตของคนมามืดไปมืดนี้ มีมืดมัวตลอดต้นตลอดปลาย ย่อมเป็นสิ่งที่น่าสะดุ้งหวาดเสียวเหลือเกิน เราทุกคนไม่มีใครชอบ เพราะมันจะทรมาน และทำให้เราต้องเป็นทุกข์เดือดร้อนยิ่งนัก มีลักษณะอยู่3ประการ ประการที่1 ชีวิตไปอับมาอับ ผู้เกิดมายากจน และยอมจำนน ทนจนไปตลอดชีวิต ไม่รู้จักคิดสร้างเนื้อสร้างตัว เราย่อมรู้ทั่วกันดีว่า คนจนนั้นเป็นคนหมดราคา มีชีวิตอยู่สักแต่ว่าลมหายใจเข้าออก ลดตัวลงเป็นคนขอทานเขากิน และเขาเองก็เห็นว่าการขอทานเป็นสิ่งที่ดี จริงอยู่ว่าการอาศัยผู้อื่นกับการอาศัยตัวเองจำต้องไปด้วยกัน แม้อย่างนั้นก็ควรยึดการอาศัยตัวเองเป็นสำคัญ ถือการอาศัยผู้อื่นเป็นเพียงชั่วคราว จึงจะเอาตัวข้ามทุกข์ยากได้ตลอดรอดฝั่ง เขาจนแล้วยังไม่พอ ซ้ำยังขี้เกียจเป็นสันดาน เห็นเกียจคร้านเป็นเครื่องอยู่สบาย เอามักง่ายเป็นอาภรณ์ ยึดอ่อนแอเป็นจุดหมาย เบื่อหน่ายการงานเป็นกำลัง ไม่คิดตั้งตัวให้เป็นหลัก หนักไม่เอา เบาสลัด จะทำงานอะไรก็มักอ้างแต่ว่า หนาวร้อนหิวกระหาย เช้าสายบ่ายเย็น ปวดหัวมัวตา เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ดีแต่ขยันแก้ตัวเป็นที่หนึ่ง งานประจำของเขาคือ งานกิน งานนอน และงานรบกวนเพื่อนบ้าน ทนแบกความจนไว้บนไหล่ ไปจนวันตาย นี่คนมีชีวิตแบบ มาอับไปอับ มานี่ ลุกขึ้น ไป ลง พูด นิ่ง คำเหล่านี้เป็นคำของผู้มีทรัพย์สั่งหรือบัญชา เล่นกับคนชะตาอับ ซึ่งหวังจะบ่ายหน้าเข้าไปหา ด้วยความอยากได้ทรัพย์เลี้ยงชีวิต จงระวังให้ดี อย่าให้เขาหรือใครบัญชาเล่นกับท่านเช่นนี้ จะเป็นการเสียดายเกียรติ จำไว้ว่ามีเงินมีทองเจรจาได้ มีไม้ มีไร่ปลูกเรือนงาม มีเงินเขาเรียกน้อง มีทองเขาเรียกพี่ ไม่มีเงินมีทองพี่น้องไม่มี ความผิดพลาดเป็นของคน แต่คนดีต้องรู้จักกลับตัว ประการที่สอง มีชีวิตมาด้อยไปด้อย ผู้เกิดมาโง่ แต่ชอบขี้โอว่าตัวฉลาดหลักแหลม หารู้สึกไม่ว่าตัวโง่ รู้อะไรบ้างเล็กน้อยมักนึกภูมิใจ เห็นความรู้น้อยนั้นว่ามาก ทำนองเหมือนกบที่ไม่เคยเห็นน้ำในทะเล ก็สำคัญเอาว่าน้ำในบ่อนั้นมากมาย และเป็นคนมีใจพยองหยิ่งว่าข้ารู้ทุกอย่าง คนโง่เขลา คนขี้เมา คนมารยาสาไถ คนใฝ่แง่ร้าย คนขี้โกรธ คนโหดร้าย คนโรคจัด คนขี้ขลาด และคนชาติริษยา ทั้งหมดนี้ย่อมเป็นที่เพาะความชั่วร้ายทั้งหลาย ใครจะล้วงเอาดวงแก้วจากซอกฟันในปากมังกร ยังอาจทำได้ จะข้ามมหาสมุทรอันหนาแน่นด้วยแนวคลื่น ครื้นครันอยู่ และจะทูลแม้งูพิษร้ายไว้บนเศียรต่างมาลัยก็ยังได้ แต่จะยังใจคนโง่ให้กลับรู้สึกตัวนั้น มิพึงได้ง่ายเลย คนโง่นั้นดีอยู่ แต่ขี้เกียจหยิบโยง เที่ยวโม้คุยดี เก็บโง่ไว้ครอบกบาลไปจนวันตาย นี่คือคนมีชีวิตมาด้อยไปด้อย ประการที่สาม ชีวิตมาร้ายไปร้าย ผู้มีนิสัยร้าย ใจน้อย โกรธง่ายมาแต่เกิด และยังเป็นคนหัวดื้อ ว่ายากสอนยาก ถึงแม้จะมีผู้รู้มาช่วยกันสั่งสอนมากสักเท่าไหร่ ก็ยังขืนดื้อ ถือรั้นดันทุรังอยู่ดังเดิม ซ้ำยังเป็นคนอกตัญญู ไม่รู้คุณของผู้มีพระคุณเพิ่มอีก เมื่อพ่อแม่หรือคนอื่นแนะนำพร่ำสอนในทางดีทางชอบ ก็โกรธและกลับคิดร้าย ยิ่งประพฤติเลวทรามต่ำช้า และแสดงกิริยาแทงตา ใช้วาจาแสลงหู น้ำใจดุร้ายหนักลง เป็นคนต้นคดปลายงอ สมบัติเสียถือว่าไม่มีอะไรเสีย สุขภาพเสียถือว่าบางสิ่งบางอย่างเสีย แต่คนนิสัยเสียนั้น ย่อมเป็นอันเสียหมดสิ้น นี่คนมีชีวิตมาร้ายไปร้าย คนจำพวกที่สอง คนมามืดกลับไปสว่าง ชีวิตของคนมามืดและกลับไปสว่างนี้ มีมืดหรือเตี้ยต่ำในเบื้องต้น แต่หากกลับสว่างหรือสูงขึ้นในภายหลัง เพียงดังคนอยู่ในห้องมืด ได้ออกมารับแสงสว่าง มีลักษณะอยู่สามประการ ประการที่หนึ่ง ชีวิตมาอับกลับไปรุ่งเรือง ผู้เกิดมายากจน แต่เป็นคนจนที่เข้มแข็ง ถือความจนเป็นมนต์อันประเสริฐ แม้จะไม่มีทรัพย์อำนาจและชาติกำเนิด อันจะเชิดชูฐานะของตนให้รุ่งเรือง ก็เชื่อตัวเองว่าจะทำงานให้แก่เพื่อนร่วมชาติได้ ไม่น้อยไปกว่าผู้มีทรัพย์มีอำนาจและชาติกำเนิดนั้นเลย เพราะเห็นว่าคนทุกคนไม่มีทรัพย์ติดตัวมาแต่กำเนิด สมบัติเป็นของมีประจำโลกนี้ มีอยู่ทุกแห่งหน ทั้งบนดิน ใต้ดิน และใต้น้ำ เมื่อเกิดมาแล้วย่อมหาเอาได้ ดังคำโบราณว่า ทรัพย์นี้มิไกล ใครปัญญาไว หาได้บ่อนาน ทั่วแคว้นแดนดิน มีสิ้นทุกสถาน ผู้ใดใจคร้าน บ่พานพบนา และถือภาษิตว่า ฝ่ายร้อนจะนอนเย็น ฝ่ายเย็นจะดิ้นตาย เป็นยาบำรุงหัวใจ ให้มีกำลังขันแข็ง เขาเป็นคนทรหดอดทนจริง ไม่เห็นแก่ความลำบากที่ตนเคยพบมา หรือความลำบากในปัจจุบัน และความลำบากในหวังนึกว่าจะพบข้างหน้า ปลุกอำนาจแห่งการพึ่งตัวเอง ให้ตื่นขึ้นทีละเล็กละน้อย เริ่มต้นชีวิตมาด้วยงานที่คนอื่นเห็นว่าเตี้ยต่ำ อาศัยลำแข้งขาแขนของตนเองก้าว และเอื้อมไปเอาทรัพย์ในดินสินในน้ำ หรือเอาเงินใต้น้ำ ดำใต้ดิน ซึ่งมีอยู่ทั่วทุกถิ่นทั้งดินน้ำ รวบรวมมาเป็นสมบัติของตนได้ จนเจริญรุ่งเรืองปรากฏแก่เพื่อนบ้าน พึงเห็นหลักฐานที่เป็นปึกแผ่นแน่นหนา เช่นมีที่ดินสำหรับทำเรือกสวนไร่นา มีอาคารบ้านเรือนอุ่นหนาฝาคั่ง มีการงานเป็นล่ำเป็นสัน โดยที่คนอื่นคาดไม่ถึง เพราะทุกคนเห็นเป็นเสมือนม้าสีดำ ซึ่งไม่มีใครกล้าแทง แต่กลับเป็นม้าตัวที่ชนะเลิศในที่สุด นี่คนที่มีชีวิตมาอับกลับไปรุ่งเรือง ประการที่สอง มีชีวิตมาด้อยกลับไปเด่น ผู้เกิดมาโง่ แต่รู้สึกตัวว่าโง่ เกลียดความโง่เป็นกำลัง รักความฉลาดดังดวงใจ ชอบความเป็นอิสระอยู่เหนือความโง่ยิ่งกว่า เห็นว่าความรู้ความฉลาดอาจอบรมให้เทียมทันกันได้ ดังพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 5 ว่า ฝูงชนกำเนิดคล้ายคลึงกัน ใหญ่ย่อมเพศผิวพรรณแผกบ้าง ความรู้อาจเรียนทันกันหมด ยกแต่ชั่วดีกระด้าง อ่อนแก้หรือไหว อันที่จริงการเรียนเป็นบ่อเกิดแห่งความรู้ความฉลาด และความรู้ความฉลาดช่วยให้มีสมรรถภาพ ส่วนสมรรถภาพเป็นกำลังให้ทำการได้สะดวก การงานนั้นเป็นเหตุให้ได้เงินมาเลี้ยงชีวิต เขาได้ตระหนักว่าการทำตนให้ดีขึ้นด้วยการศึกษาและการงาน เป็นหนทางก้าวหน้าไปสู่ปมเด่น จึงขมักเขม้นอบรมตนให้ฉลาดและสามารถ โดยมิคำนึงถึงว่าใครจะดูถูกดูหมิ่นเย้ยหยันประการใด มุ่งมั่นแต่จะบำเพ็ญตนให้ดีขึ้นโดยลำดับ จนกลับเป็นคนเด่นในหมู่คณะ เด่นด้วยวิทยาฐานะ เด่นด้วยตำแหน่งหน้าที่ และเด่นด้วยยศศักดิ์ได้ ใครกลับตั้งตัวเป็นผู้ดี ผู้น้อยนิยมสมพร ผู้เสมอกันนับถือรักใคร่ ผู้ใหญ่เมตตา และไว้วางใจ เชื่อในสมรรถภาพของเขา นี่คนมีชีวิตมาด้อยไปเด่น ประการที่ 3 ชีวิตมาร้ายกลับไปดี ผู้มีนิสัยร้ายติดสันดานมา เป็นคนโลภทะลึ่งตึงตัง ผงผาง กิริยาวาจาแข็งกระด้าง หยาบคาย ลวนลาม ใจเลวทรามโหดร้าย แต่รู้จักกลับตัวเป็นคนว่าง่ายสอนง่าย เมื่อมีผู้แนะนำพร่ำสอน ก็ยอมรับด้วยเหตุผล และรู้สึกผิดชอบชั่วดีว่า คนดีแม้จนแสนจน ไร้ยศศักดิ์หรือตระกูลต่ำ ก็ยังเลิศกว่าคนชั่ว แม้มั่งคั่งเด่นด้วยยศศักดิ์หรือตระกูล เพราะคนชั่วถึงจะมีทรัพย์รุ่งเรืองด้วยยศ ปรากฏด้วยตระกูล ก็หาเป็นคุณแก่ตนและคนอื่นไม่ มิหนำซ้ำจะให้โทษแก่ตัวเองเสียอีก เมื่อเขารู้สึกอย่างนี้แล้ว ได้กลับตัวประพฤติดีเรียบร้อย มีกิริยาวาจาสุภาพ ใจสงบเสงี่ยม มีเมตตาการุณ อ่อนละมุนละไม พยายามปรับตัวเองให้เหมาะแก่โลกและธรรม ไม่มัวดึงโลกฉุดธรรม ให้ผันแปรมาสำหรับเหมาะแก่ตัว เป็นคนต้นคดปลายตรง ยึดมั่นว่าการประพฤติให้ชอบแก่ทางโลกนิยม ถูกต้องกว่าทำตามอำเภอใจตัวเอง แต่การประพฤติให้ชอบแก่ทางธรรม ยิ่งถูกกว่าทำเพียงให้ชอบแก่ทางโลกนิยม นี่คือคนมีชีวิตร้ายกลับไปดี คนจำพวกที่สามคนมาสว่างกลับไปมืด ชีวิตของคนมาสว่างกลับไปมืดนี้ ได้รับแสงสว่างหรือสูงมาก่อน น่าชื่นใจด้วย แต่ภายหลังกลับมืดหรือทรุดต่ำลง เหมือนคนลงหลุมลึก หรือเข้าห้องมืดน่าสังเวชยิ่งนัก ลักษณะมีอยู่3ประการ ประการที่1ชีวิตมารุ่งเรืองกลับไปอับ ผู้เกิดมาบนกองเงินกองทอง อาศัยร่มเงาของพ่อแม่เชิดชูให้มีหน้ามีตา และอยู่เย็นเป็นสุขชื่นบานสรานรม จะประสงค์สิ่งใดก็ได้สมประสงค์ทุกอย่าง แต่เขาเป็นผู้ดีที่ประมาท ถูกมอมเมาให้เพลิดเพลินด้วยความมั่งมีของพ่อแม่ เพลินเอาจนหลง และหลงจนเหลิง อันเหลิงนี้คือเสียคน เขาน่าจะสนใจศึกษาและทำงานให้เกิดผลประโยชน์ แต่กลับไปโปรดอบายมุข เหตุแห่งเครื่องฉิบหาย กลายเป็นเสือเจ้าชู้ตัวเก่ง เป็นนักเลงสุราตัวยง เป็นนักหลงการพนันตัวลือ ชอบนับถือคนชั่วเป็นมิตรแท้ ชีวิตของเขาที่รุ่งเรืองมาตกอับเช่นนี้ ตัวเขาก็ยุบลงเหมือนผักนึ่ง กลายเป็นคนหมดกำลังอ่อนแอ กระปรกกระเปรี้ยและเหี่ยใจ เห็นการทำงานเป็นให้โทษแก่ร่างกาย ทำลายสุขภาพอนามัย มองไม่เห็นว่าการงานแม้จะยากแสนยาก หนักแสนหนัก ก็เป็นเครื่องเจริญ นำมาซึ่งความสุขสำราญ เมื่อได้รับทรัพย์มรดกจากพ่อแม่แล้ว ก็ครองทรัพย์ไว้ไม่อยู่ ผลาญไปในอบายมุขเสียจนหมดสิ้น ลงเป็นคนตกยากได้ในคำว่า ผู้ดีกลับตกยาก เพราะชีวิตรุ่งเรืองมาแล้ว ได้กลับตกอับจมหายไป นี่คนมีชีวิตมารุ่งเรืองกลับไปอับ ประการที่สอง ชีวิตมาเด่นกลับไปด้อย ผู้เกิดมาในตระกูลที่พ่อแม่เด่นด้วยวิทยาฐานะ เด่นด้วยตำแหน่งหน้าที่ และเด่นด้วยยศศักดิ์ หากแต่เขาประมาท หลงงมงาย มัวเมาในปมเด่นของตระกูลวง หารู้สึกไม่ว่าการศึกษาและการงานเป็นสิ่งจำเป็นแก่ปมเด่นของตน ที่จริงการศึกษาคือการสร้างความฉลาด และการงานถือเป็นการสร้างสมรรถภาพ ไว้เพื่อเผชิญกับสถานการณ์แห่งชีวิต ความฉลาดและสมรรถภาพนี่แหละ คือเหตุแห่งปมเด่นของคน แต่เขาไม่สนใจที่บำเพ็ญตนให้ฉลาดและมีสมรรถภาพ ดีแต่มุ่งมั่น สนุกสนาน เพลิดเพลิน จนเลยเถิด เมื่อเขาเกิดมาในร่มเงาของปมเด่นแล้ว น่าจะสร้างตนเองให้เด่นยิ่งขึ้น แต่กลับหลงเพลิน ไม่เอาการเอางานอะไรเลย ลืมนึกว่าปมเด่นที่เราอาศัยอยู่ เป็นของพ่อแม่ เกิดกำเริบสำคัญเอาว่าเป็นปมเด่นของตน มัวดูคนอื่นด้วยตาหน้า ดูตัวเองด้วยตาหลัง ประมาณตนจนเกินค่าของตน เที่ยวเอารัศมีศักดิ์ศรีของพ่อแม่ ไปอวดว่าตัวดีเด่นให้เป็นเรื่องขัน สำหรับเพื่อนบ้านเขาแย้มสวนเล่น เมื่อสิ้นพ่อแม่แล้ว ปมเด่นนั้นก็หายไป ปมด้อยที่อยู่ในตัวจะผุดขึ้นมาแทนที่ และกดดันให้เขาด้อยลง นี่คนมีชีวิตมาเด่นกลับไปด้อย ประการที่3ชีวิตมาดีกลับไปร้าย ผู้เกิดมามีนิสัยดีเรียบร้อย หากแต่เป็นคนใจเบาเชื่อง่าย คนเราจะอยู่ในโลกนี้คนเดียวหาได้ไม่ ต้องอยู่ร่วมกัน มีการงานติดต่อกัน คบค้าสมาคมกันเป็นเพื่อนฝูง แต่เพื่อนนั้นมีทั้งดี ทั้งชั่ว เป็นดังพี่น้องบ้าง ดังศัตรูบ้าง เราจะดีหรือเสีย ย่อมอยู่ที่เพื่อน โบราณจึงว่า คบพาล พาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล หรือ คบพาลมักล้มทับถมตน คบบัณฑิตให้ผลจนวันตาย คนนิสัยใจเบาเชื่อง่ายนี้ แม้จะมาดีแล้ว เมื่อมิตรสหายชักจูงไปในทางชั่วฉิบหาย ก็คล้อยตามง่าย การคบกันใกล้ชิดสนิทสนมนี้ ย่อมทำให้คนใจเบา เปลี่ยนอัธยาศัยใจคอได้ง่าย มีคำยืนยันว่า เพราะคบคนต่ำต้อย จึงจริตนิสัยด้อย เสื่อมด้วยตามกัน คือเขาได้กลายเป็นเสือเจ้าชู้ เป็นนักเลงสุรา เป็นนักเล่นการพนัน หรือเป็นนักเลงโต ใจยโส เที่ยวหลอกลวงตีชิงวิ่งราว ลักขโมย จี้ปล้น ฉ้อราษฎร์บังหลวง ประพฤติทุจริต ตามเพื่อนได้ทุกประการ นี่คนมีชีวิตมาดีกลับไปร้าย คนจำพวกที่สี่ คนมาสว่างไปสว่าง ชีวิตของคนมาสว่างไปสว่างนี้ นับว่าเป็นชั้นดีเลิศ เขาเกิดมาเป็นลูกชายหญิงของพ่อแม่ใด พ่อแม่นั้นจะเย็นใจยิ่ง หากชายใดเป็นสามีของหญิงใด หรือหญิงใดเป็นภรรยาของชายใด หญิงนั้นชายนั้นจะสบายใจ หายร้อน และได้เป็นพ่อแม่ของคนใด ก็จะเป็นเกียรติของคนนั้น โดยลักษณะมีอยู่3ประการ ประการที่1ชีวิตมารุ่งเรืองไปรุ่งเรือง ผู้เกิดมาบนกองเงินกองทอง มีตระกูลมั่งคั่งสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สิน และเป็นคนไม่ประมาท ถึงพ่อแม่จะหาไม่แล้ว ก็สามารถดำรงวงตระกูลไว้ได้ รู้จักครองตนครองคน และครองทรัพย์ ตั้งตนเป็นพ่อบ้านแม่เรือนที่มีศีลมีสัตย์ ถ้าเขาเป็นชาวนาชาวสวน หรือชาวค้า ก็รักษาที่นาที่สวน หรือการค้าให้คงอยู่ และปรับปรุงให้ดี เหมาะแก่กาลเทศะ ผลิตผลได้ดีมีรายได้เพิ่มขึ้น รู้จักแบ่งผลรายได้ให้มีเหลือ จำกัดรายจ่ายให้สมดุล ตามหาของที่หาย ให้รู้ว่ายังอยู่หรือหายไป และบูรณะของชำรุดให้กลับใช้ได้ สร้างฐานะให้เจริญยิ่งขึ้นตามลำดับ มีทรัพย์สมบัติมากมูล เกื้อกูลกับกิจการบ้านเมืองได้ตามฐานะของตน นี่คนมีชีวิตมารุ่งเรืองไปรุ่งเรือง ประการที่สอง ชีวิตมาเด่นไปเด่น ผู้เกิดมาในตระกูลที่เด่น คือพ่อแม่เด่นด้วยวิทยาฐานะ เด่นด้วยตำแหน่งหน้าที่ เด่นด้วยยศศักดิ์ เมื่อเขาเกิดมาเด่นแล้วก็ไม่ประมาท ถือความฉลาดและสมรรถภาพ เป็นคลังมหึมาที่สะสมปมเด่น ตั้งใจบำเพ็ญตนให้มีวิทยาฐานะ แล้วเอาใจใส่มุ่งมั่นทำการ ให้เกิดสมรรถภาพปรากฏแก่วงงาน จนได้ดำรงตำแหน่งหน้าที่และยศศักดิ์สูงขึ้นโดยลำดับ นี่คนมีชีวิตเด่นไปเด่น ประการที่สาม ชีวิตมาดีไปดี ผู้เกิดมามีนิสัยดี มีอวัยวะสมประกอบทุกส่วน เมื่ออยู่ตั้งใจบำเพ็ญประโยชน์ ไม่เบียดเบียนตนและคนอื่นให้เดือดร้อน แม้มีอำนาจวาสนา ก็ไม่ใช้อำนาจนั้นทำความชั่วเสียหาย ทำแต่คุณความดี เมื่อไปแล้วมีแต่ผู้คิดถึงบ่นเสียดาย ไม่มีใครแช่งชักหักกระดูกตามหลัง นี่คนมีชีวิตไปดีมาดี สรุปความว่า ชีวิตมาอับไปอับ ชีวิตมาด้อยไปด้อย และชีวิตมาร้ายไปร้าย นี่คือชีวิตของคนมามืดไปมืด ชีวิตมาอับกลับไปรุ่งเรือง ชีวิตมาด้อยกลับไปเด่น และชีวิตมาร้ายกลับไปดี นี่คือชีวิตของคนมามืดกลับไปสว่าง ชีวิตมารุ่งเรืองกลับไปอับ ชีวิตมาเด่นกลับไปด้อย และชีวิตมาดีกลับไปร้าย นี่คือชีวิตของคนมาสว่างกลับไปมืด ชีวิตมารุ่งเรืองไปรุ่งเรือง ชีวิตมาเด่นไปเด่น และชีวิตมาดีไปดี นี่ก็คือชีวิตของคนมาสว่างไปสว่าง วิถีชีวิตของคนสี่จำพวก เมื่อนำมาเปรียบเทียบกัน จะเห็นความเหลื่อมล้ำต่ำสูงกว่ากันได้ว่า ชีวิตของคนเรามืด น่าเกลียด พิลึก ชีวิตบางคนมามืด กลับไปสว่าง น่าชมเชย ชีวิตของคนมาสว่าง กลับไปมืด น่าบัดสียิ่งนัก ส่วนชีวิตของคนมาสว่าง ไปสว่าง บัณฑิตย่อมยกย่องสรรเสริญ นับว่าเป็นชีวิตที่มีค่า ควรแก่การนับถือเป็นแบบอย่างดำเนินตาม ถ้าหากบางท่านได้มามืดแล้ว ขออย่ากลับไปมืดอีก แม้ท่านผู้มาสว่าง ซึ่งเป็นโชคลาภของชีวิตแล้ว ก็ต้องอย่าแวะไปสู่มืด อันเป็นเคราะห์ร้ายของชีวิตเลย ระลึกไว้เถิดว่าเราเกิดมา ไม่เพื่อเข้าใจชีวิต แต่เพื่อแสวงหาความสุขจากชีวิต เมื่อเราประสงค์จะให้เกิดความสุขในระยะอันสั้น ก็ควรกระทำในสิ่งอันทำให้เกิดประโยชน์แก่ตนและคนอื่น เพราะความสุขของเราเกิดมาจากความสุขของคนอื่นด้วย จงดำเนินชีวิตขึ้นสู่แดนสว่าง โดยวิธีการอันเต็มไปด้วยเหตุผลและถูกชอบ ให้เป็นชีวิตที่มาสว่าง อยู่สว่าง และไปสว่างตลอดอายุกาล อย่าลืมว่าวิธีการที่เต็มด้วยเหตุผล ย่อมจบด้วยเหตุผล หากแม้วิธีการอันบกพร่อง ก็จบลงด้วยความบกพร่องเช่นกัน ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟัง ขออนุโมทนาบุญจากการรับฟัง และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว พบแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าตลอดไปเทอญ กาเลนะ ธัมมัสสวนัง เอตัมมัง คลมุตตมัง การฟังธรรมตามกาลเป็นมงคลอันสูงสุด